ประมาณ ปลายปีเดือนธันวาของ 2508 ผมไม่ได้ป่วยอะไรอยู่เฉยๆไปตรวจร่างกายนะฮะ ตรวจร่างกายเพราะว่าผมเป็นคนกินเหล้าหนักมากวันนึงครึ่งขวดถึงขวดกว่าทุกวันกินมาเป็น 40-50 ปีเลยวันนั้นพอดีโทรมมากกินเยอะมากเป็นกี่ขวดไม่ทราบเช้าไม่ไหวแล้วไม่ไหวก็ไปหาหมอตรวจดู ไม่ได้เป็นอะไรแล้วก็ไปตรวจทุกอย่าง ตรวจไปตรวจมาหมอบอกว่ามันมีสัญญาณของเป็นมะเร็งที่ตับนะมันบ่งชี้ว่าใช่เจาะเลือดก่อน ผลตัว AFP อะไรเป็นนะฮะตัวค่ามะเร็งเป็นแล้วก็ไปทำอุลตราซาวด์ก็เป็น ก็เลยไปทำ MRI อีกทีหนึ่งกระบวนการทั้งหมดเดือน2เดือนกว่าจะรู้หมดทั่วเป็นแน่ๆอยู่แล้วนะแต่ไม่รู้มันร้ายหรือมันดี ก้อนนั้นประมาณ 2.4 คูณ 1.8 คูณ 3 หรือไงประมาณนั้นหมอบอกคุณจิรกิจคุณโชคดีมากนะครับ คุณ มีก้อนหนึ่งที่ตับ แต่ผมไปเจอมันก่อน ผมบอก หมอว่าผมเป็นมะเร็งแล้วหาว่าผมโชคดีได้ไงล่ะบอกโชคดีครับเพราะว่าที่ตับนี่มันเร็ว เดือนสองเดือนมันไปเลย ถ้าคุณไม่เจอมันช้ากว่า2 เดือนคุณไปเลยอาจจะไม่ทันก็ได้ โชคดีที่คุณมาหาผมแล้วเจอ ผมก็ได้ไปผ่าพอผ่าเสร็จแล้วหมอก็บอกให้ไม่ให้ยาผมเลย ให้มาตรวจทุกๆ3 เดือน MRI ก็ไปตรวจมาครั้งที่3ครึ่ง3เกือบนี่ใกล้จะครั้งที่4แล้วฮะ แต่หลังจากผ่าแล้วพี่เชษก็บอกว่าเฮ้ยหรือต้องกินไอ้ตัวนี้นะ มันคนกินหายเยอะมาก ไอ้ตอนนี้ผ่าไปแล้วก็ ผมเชื่อเขาแล้วแต่ถ้ากินโดยไม่ผ่าผมไม่เชื่อขนาดนั้นนะก็หลังจากกินไอ้มังคุดทั้งขวดทั้งเม็ดแล้วเนี่ยนะ แต่ตอนนี้น้ำหนักก็กลับมาที่67ครึ่ง ผมกินของพี่เชษมาประมาณเขาก็จะว่า 7-8 เดือนได้แล้วนะ ตอนนี้ก็ประคับประคองโดยพี่เชษอยู่นะฮะก็ที่มาเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับผมนี่ผมก็ คงจะ ฝากไว้กับพี่เชษแล้วกันถ้าเป็นไรก็จะโทษพี่เชษคนเดียวนะครับขอบคุณครับ
คือโดยปกติเนี่ยตับเนี่ยมันงอกได้ นะฮะเราสามารถตัดออกประมาณ2ใน 3เหลือนิดเดียวมันสามารถงอกได้ภายในไม่กี่อาทิตย์นะฮะ ทีนี้เข้าใจว่าหมอตัดเนี่ยตัดเฉพาะไอ้ก้อนใหญ่ที่มันน่ากลัวออกนะฮะไอ้ก้อนเล็กๆนี่เขา มันกระจายมันตัดไม่ได้ถ้าตัดก็คือหมดตับใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นก้อนเล็กๆนี่ มันอาจจะคือหมอเขาอาจจะมองดูที่เขาสั่งให้ไปตรวจเป็นประจำเนี่ยนะฮะถ้ามันเกิดขยายเมื่อไหร่เขาอาจจะเริ่มให้คีโมหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้ามันไม่ขยายมันอยู่กับที่ก็ไม่ต้องให้อะไร